สวัสดีแฟนคลับทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมจิ Mochi CH ค่ะ
เขามองผมแบบนี้นะครับ ถ้า
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ทุกคนเป็นผมจะรู้สึกยังไงครับ อย่ายั่วพี่สิ
อันที่เพิ่นว่า
แม่แตนน้องนัทกินข้าวหรือยังแม่แตนยังบ่ทันกินนั่นก็บ่ทันได้กินนะครับ
ทันได้กินแต่ว่าหมกปลาลูกคอก
นี่ล่ะ ยายได้หมกปลาลูกคอกจักหน่อยยายก็สิไป
แล้วก็เป็นมีหมกเดียวแต่ว่าสิแบ่งไปลูกจักคำ หมกปลาลูกคอกสิแบ่งไปลูก
คิดฮอดยัง
ซื้อ100ก็ได้น้อยๆหนึ่งพี่น้องหมกข้าวส่ำไข่สองหน่วยนี่ล่ะ
มันก็คำว่าปลาลูกคอกอีหลีล่ะเนาะยาย
เลยเจ้าของกินแล้วคิดฮอดลูกก็แบ่งให้ยายนำแบ่งก็สิแบ่งไปลูกนำจั่งซี้ล่ะ ให้ลูกได้กินคำสองคำก็ยังดีเพราะว่า ได้อิหยังที่มันแซ่บๆนี่คือคิดฮอดลูกที่สุดเลย ทุกอย่างแม่แตน
นี่ก็แม่แตนสิไปกินข้าวแล้วก็สิอาบน้ำแต่งตัว
อาบน้ำอาบท่าแล้วก็สิกินข้าวแล้วก็ แต่งตัวชวน แอมยี่นิ้วพาไปล่ะ เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิเข้าไปหาอยู่แลง
โอ้ ตัวแทนทีมคอนวอยมื้อนั้นชื่อติ๊กนะครับชื่อติ๊กเพิ่นร้องเพลงม่วนเพิ่นเคยเป็นนักร้องมาก่อน
ครับก่อนครับสวัสดีครับ
แล้วโลด
ครับสวัสดีครับก่อนสั่นบ่ลงมา ครับไปเลยครับ
มันคือซึมเลยแม่ไง
นั่นครับ
เอ อโอ้ รู้จักความปานหมา
นั่งลงไปนั่งลงนั่งลงลูกนั่งลง
กินข้าวไป โอ้เตอ มากินข้าว
นี่ก็มากุลก่อน
นี่แนวกินแลงแม่แตนนะครับ หมกปลาลูกคอกนะครับพี่น้อง หมกปลาลูกคอก เป็นตาแซ่บเด้